เปิดตัวมาเมื่อวานนะครับสำหรับเกมใหม่อย่าง The Day Before เกมซอมบี้กลับมาอีกแล้วคุณผู้ชมครับทว่าข้อมูลในเบื้องต้นของเกมนี้มีรายละเอียดยังไงบ้าง Trailer Teller episode นี้เดี๋ยว Moof มาสรุปให้ฟังกันครับ ประเด็นแรกก็คือเนื้อเรื่องจากข้อมูลนั้นบอกว่า The Day Before คือเกมหลังวันโลกล่มสลายจากการระบาดอย่างหนักของเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งจนส่งผลให้ประชาชนชาวอเมริกันนั้นล้มตายและกลายเป็นซอมบี้ผู้เล่นจะรับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่เริ่มเกมมาสภาพของโลกก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วซึ่งก็แน่นอนว่านอกจากการเอาตัวรอดไปให้ได้เราก็จะต้องค้นหาคำตอบเกี่ยวกับการระบาดที่เกิดขึ้นอีกด้วยนั่นเอง เรื่องที่ 2 คือผู้พัฒนาเกมนี้เป็นค่ายเกมอินดี้ที่มีชื่อว่า Fantastic นะครับค่ายเกมอินดี้ที่เคยสร้างเกมอย่าง Radiant One เกมแนวผจญภัยที่นำเสนอเรื่องราวของแดเนียลผู้อยากลี้ภัยจากชีวิตที่แสนน่าเบื่อของเขาหรือว่าอีกเกมที่มีชื่อว่า The Wild 8 ที่มีธีมอยู่บนป่าอันเหน็บหนาวของ阿拉สกาผู้เล่นจะต้องหาทางเอาตัวรอดจากทั้งภัยธรรมชาติและก็อันตรายจากสัตว์ร้ายต่างๆไปให้ได้ซึ่งทั้งสองเกมจะใช้มุมมองแบบ Top Down Isometric ด้วยกันทั้งคู่ครับและถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับเกมล่าสุดของพวกเขามันก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคุณภาพของกราฟิกนั้นพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียว
Easy, cowboy.
ต่อไปเรื่องที่ 3 ระบบเกม The Day Before เป็นเกมแนว Open World Third Person Shooting ที่มีส่วนประกอบของการสำรวจโลก การสะสมไอเทม ฟาร์มของ craft เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ความน่าสนใจก็คือผู้พัฒนาเลือกให้เกมของพวกเขาเป็น MMO ที่ผู้เล่นคนอื่นๆจะเข้ามาผจญภัยไปด้วยกัน ความน่าสนใจก็คือการปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นเนี่ยแหละครับ โดยคำบรรยายในวิดีโอตัวอย่างนั้นบอกว่า The Day Before จะใช้ระบบโคโลนีเข้ามาแบ่งผู้เล่นเป็นกลุ่มๆ โดยแต่ละกลุ่มสามารถซื้อขายและก็แลกเปลี่ยนสิ่งของทรัพยากรต่างๆเสมือนเป็นพันธมิตรกันนั่นเอง ในทางกลับกันนะครับตัว trailer ก็แสดงให้เห็นว่าผู้เล่นกลุ่มอื่นๆก็อาจจะมาพร้อมกับการเป็นศัตรูกับเราได้ด้วยเช่นกันนั่นทำให้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องลุ้นนะครับว่าตัวเกมจะตีกรอบให้เรายังไงเพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันเล่นเกมด้วยกันมาก่อนเนี่ยส่วนมากถ้าเจอตัวละครอื่นๆในเกมก็มักจะยิงใส่กันยับไปก่อนเสมอนั่นแหละครับผมก็เลยสนใจระบบโคโลนีที่ว่าเพราะว่าถ้าวางเงื่อนไขมาดีๆมันอาจจะทำให้ตัวเกมจริงนั้นน่าสนุกแบบใน trailer เลยนอกจากนั้นตัวเกมยังใส่ระบบสภาพอากาศเข้ามาด้วยนะครับ โดยเราจะเห็นตัวลมพายุที่จู่ๆก็พัดแรงขึ้นมา รวมทั้งการทำเสียงดังมากๆก็อาจจะดึงดูดผู้เล่นคนอื่นให้เข้ามา รวมทั้งกลุ่มผู้ติดเชื้อที่อาจจะอยู่ในละแวกนั้นด้วย
Attract unwanted guests even more terrifying than other players. The world of The Day Before.
ข้อสังเกตต่อไปนะครับกลิ่นอายของ Survival Horror เรื่องราวในวิดีโอตัวอย่างนั้นแสดงให้เห็นว่าตัวละครของเราจำเป็นจะต้องหนีเข้าไปในตึกที่เพื่อนอีกคนเข้าไปสำรวจก่อนหน้านี้ จากนั้นนะครับพอขึ้นมาแล้วบรรยากาศโดยรอบก็จะเปลี่ยนไปเลย ซึ่งผมชอบสถานการณ์ตรงนี้นะครับมันจะเห็นว่าจากบทแอคชั่นก่อนหน้าเราจะกลายมาเป็นความระแวงว่าซอมบี้จะโผล่มาตอนไหนและเพื่อนของเราที่ขาดการติดต่อไปนั้นยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า ในส่วนของ User Interface ฝั่งซ้ายล่างก็จะมีแถบเลือดกับค่าสถานะ 3 อย่างโชว์ขึ้นมาครับ ด้านซ้ายสุดผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวแสดงสถานะ Freezing สังเกตได้จากตอนที่พายุหิมะพัดเข้ามานะครับ เกียรตินี้ก็จะค่อยๆลดลง ตรงกลางคือสายฟ้า แล้วก็ด้านขวาจะเป็นไอคอนที่มีลักษณะรูปน้ำ โดยทั้ง2สถานะอาจจะต้องดูในตัวเกมเต็มกันอีกทีนะครับว่าจะเชื่อมโยงกับความผิดปกติแบบไหน นอกจากนั้นเกมไม่มีระบบ minimap ให้เห็นในหน้าจอปกติ ก็เป็นไปได้ว่าการสำรวจแผนที่ก็คงจะต้องใช้ความพยายามในการจดจำทางกันอย่างแน่นอน ประเด็นต่อไปก็คือคุณภาพของกราฟิกที่สวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะฟังก์ชัน Ray Tracing ที่จัดเต็มเรื่องเงาสะท้อนตั้งแต่ฉากแรกของวิดีโอ หรือว่าจะเป็นรายละเอียดขององค์ประกอบภายในฉากนะครับ ทั้งรถที่พังเสียหายตามทาง เศษขยะกับซากต่างๆบนถนน หรือว่าจะเป็นเสาไฟที่ยังส่องสว่างอยู่ ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ เพราะแม้ตัวเรื่องราวของ The Day Before จะบอกเราว่าโลกได้ล่มสลายไปแล้ว แต่ว่าเมืองก็ยังมีระบบไฟฟ้าอยู่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นตัวบอกว่าไฟฟ้าของเมืองนั้นรันด้วยระบบอัตโนมัติก็เป็นไปได้นะ ซึ่งผมมองว่ามันก็แปลกใหม่ดีแล้วก็น่าจะส่งผลกับการสำรวจให้ไม่จำกัดแค่ภาคพื้นดินแล้ว แต่ผู้เล่นยังสามารถขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนของตึกได้อีกด้วย สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเครื่องที่รองรับนะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้พัฒนาระบุเอาไว้แค่ใน Steam เท่านั้น ตัวเกม support 12 ภาษาด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะ และ The Day Before ยังไม่มีกำหนดการในการวางจำหน่าย ซึ่งส่วนตัวผมเดาว่า ถ้ามาทาง Steam ก่อนแบบนี้ ตัวเกมก็อาจจะให้เริ่มเล่นแบบ Early Access ก่อนก็เป็นไปได้ เอาละข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ สุดท้ายแม้เมือง The Day Before จะมืดแล้วก็มีแสงไฟวิบวับฉากยิงกันที่อาจจะทำให้แสบตา ก็อย่าลืมตัวช่วยอย่าง Ophtus นะครับ แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีโดยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายนะครับ อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code The moof จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยนะ ทีนี้ในช่วงท้ายวิดีโอผมจะลงวิดีโอตัวอย่าง gameplay ทั้งหมดเอาไว้ให้ คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยดูตัวเต็มที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็สามารถดูกันต่อได้เลย ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Welcome to the short gameplay demonstration trailer for The Day Before, an upcoming open-world multiplayer survival game. The Day Before features a huge, stunningly detailed post-apocalyptic world destroyed by a terrible virus.
Yeah, somewhere in that area. We can check it out once we get some gas. I'm running out of fuel.
Great, man. Awesome.
We'll look around here, I guess.
Shall we split up?
Yep.
I'll find out what's in the skyscraper.
Okay, and I'll look around here.
Let's see what we have here. All right, all right, all right. I have found a great cowboy hat. Tell her everything's all right. And there aren't any more guns in the valley.
Easy, cowboy.
Listen up. This is Woodbury Survivor Colony speaking. If you can hear this message, it means that we have opened our doors for new survivors. We can give you food and shelter and ensure your safety. Here are the coordinates.
Did you hear that?
Yep, I got a message too.
Great. Maybe I can sell my junk there and get myself a better rifle.
Let's find some fuel and go.
In the Survivor Colony, you can sell and buy any items, as well as cooperate with other players.
On the third day of Christmas, my true love gave to me three French hens, two turtle doves, and a partridge.
In The Day Before, you can enter abandoned buildings and take whatever you want. The main thing is to be careful, because not all players are friendly.
Let's pick up some supplies and get out of here. Let's check it out.
Oh, shit. Got company. Could use some help now.
The things are about to get heated.
Over here. You bastard! Holy shit!
Dude, there's too many of them. I gotta go upstairs.
Okay, I'm running toward you.
The snowstorm is starting right now, and the temperature is falling fast. Remember that when you shoot and make unnecessary noise, it can attract unwanted guests even more terrifying than other players.
Fuck.
The world of The Day Before is teeming with hungry hordes of bloodthirsty infected, ready to tear you to pieces.
Phew, that was close. You should have seen this shit.
It seems he dodged a bullet. Now he's crafting a bandage so he doesn't die from bleeding.
Hey, are you upstairs already? Shit.
Psst, where are you? What the?
The Day Before, coming soon.